เข้ากราบสวัสดีคอนโดเช่นเคยครับ อยู่กับผม T-Y GAMER นะครับ ในวันนี้ผมก็มี add-on มาแจกอีกแล้วนะครับ ซึ่ง add-on ในวันนี้ก็ซึ่งก็จะเป็น add-on ที่เกี่ยวกับเอ่อ สิ่งมีชีวิตและก็ biome ต่างๆครับ ที่จะเพิ่มเข้ามา มันก็คือ add-on สำหรับประจนภัยนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ add-on อะที่ผมจะลงไว้ให้ ซึ่งมันก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ ซึ่งของแน่นอนว่ามันต้องมีเยอะเป็นธรรมดา เพราะว่ามันมีรวมอยู่หลาย add-on แล้วก็อาจจะมี lag ครับ ถ้าเรา ไม่ใส่ไปเยอะนะ ของผมที่มัน lag ก็เพราะว่าผมใส่ add-on หลายๆอันด้วย เดี๋ยวผม จะให้ดูว่าเนี่ยของพวกเนี้ยมันจะมีไข่อะไรกันบ้างนะครับ เนี่ย ของก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกดีกว่าครับ ซึ่งเราจะเอาไข่มาวางให้ทุกคนดูว่ามีตัวอะไรบ้าง ขอตัวสักครู่นะครับ ผมจะตัดตอนที่ผมเสกไข่มาโอเคนะครับ โอเคครับไปดูตัวแรกกันดีกว่าครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ ไดโนเสาร์สายพันธุ์กิ้งก่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มันจะอยู่ในอีกออนอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าลงไว้มันจะเหมือนจะรวมกันอะแต่ว่ามันจะอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวต่อไปดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็อยู่ใน add-on ตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้จะไปอยู่ใน add-on alex Mob ครับ เหมือนจะเป็นวัวกระทิงที่มีหิมะคลุมอยู่ข้างหลัง ซึ่งมันก็จะไม่ถูกกับ Iron Golem ด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นปลาที่อยู่ใน add-on ตัวแรกเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เหมือนจะอยู่ใน add-on alex Mob เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวต่อไปก็จะเป็นตาขาบซึ่งผมโดนเจ้าตัวเนี้ยฆ่าไปในไลฟ์ด้วย แย่มากเลยนะนายน่ะ ตัวโคตรน่ากลัวนะครับ ดูสิ น่ากลัวมาก โอเคครับ นี่ครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามัน lag มากเลยนะครับ ต้องถอยไปที่ไกล ซึ่งที่มัน lag กันนี้เพราะว่าผมลง add-on ตัวอื่นด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอันนี้ โอ้สวัสดีพวก เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น add-on อันที่สองครับ ไม่ใช่ดิ เป็น add-on แบบว่าสัตว์ตัวนี้มันจะรวมอยู่ใน add-on อันที่สอง ซึ่งมันน่าจะกินกล้วยด้วยแหละ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นหมูป่าที่อยู่ใน แอดออน alex Mob เหมือนเดิมครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ย เป็นปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาปลาดาบใช่เปล่า หรือว่าปลาอะไรปลาจมูกยาวหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่นะผมขอทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจะลองเอากล้วยให้ลิงดูมันจะกินเปล่า เอ้ย เพื่อนกินเปล่า มันเอาให้ยังไงเนี่ย เหมือนมันจะไม่เอาหรือเปล่า โอเค ไม่เอานะ เอาหรือเปล่า โอเค น่าจะไม่เอา เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมอัดไม่ทันนะครับ เพราะว่า เอ่อ กล้วยที่ผมให้ลิงมันไปเหมือน เหมือนมันจะกินด้วยนะครับ พอมันกินเหมือนมันจะมีสถานะด้วยนะครับ น่ะ มันยักคอให้ผมด้วย เราเป็นเพื่อนกันแล้วน่ะ มันบอกอย่างเนี้ย เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ โอ้ ตัวต่อไปก็จะเป็นคอกโคไดนะครับ ใช่ คอกโคได ผมจะพูดอยู่บ่อยๆเนี่ย ไอ้จระเข้เนี่ย ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ กระทิงที่ไม่มีหิมะนะครับ ตัวต่อมา โอ้ เฮ้ย ตัวนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนผมเคยเห็น เหมือนผมเคยเห็นแถวบ้านอะ มันชื่ออะไรนะ อะไร อะไร อะไรตุ่ๆนะ เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ อันนี้ก็จะเป็นจระเข้ที่อยู่ใน แอดออน อีกอันหนึ่งครับ ใช่ เสียงมันดัง เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนที่นะ เอ่อ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ โอ้ นี่มันตัวที่อยู่ในนรกที่มันเป็นของ Alex Mob ใช่ ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมือนปลาฉลาม ไม่ใช่ดิ ปลา ปลาฉลามหัวค้อน อ่า ให้มันนอนเอ็งเม้งอยู่ตรงนี้แหละครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นนกที่นก นกอะไรไม่รู้ว่า นกที่มันเจาะต้นไม้หรือเปล่าไม่รู้ ตัวตัวเออ ช่างแม่งมาแล้วกันนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ตุ่นปากเป็ดครับ อันนี้มันน่าจะ เอ่อ อยู่ในการ์ตูนตูนเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรแล้วไม่รู้ผมไปดูตอนเด็กๆอ่ะ ซึ่งตัวต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นกบที่อยู่ใน แอดออน Alex Mob นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าฆ่าไปผมก็ไม่รู้ว่าดรอปอะไรเหมือนกัน โอเค ไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้านี่นะครับ ก็คือจิงจี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ จิงโจ้ เอ้ย นั่นแหละ ถูกแล้ว <laughs> นั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเราเจอมันก็ฆ่าทิ้งเป็นเรื่องธรรมดาได้เลยครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ นกเขียวนะครับ ใช่ อีกโอ้ ตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อยู่ใน แอดออน alex Mob ซึ่งจะเป็นทะเลทราย ไม่ใช่ดิ จะเป็นพายุทรายที่สามารถมีชีวิตนั่นเองครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ผมจำได้ว่าเสกมาตัวเดียวนะเนี่ย เป็นช้างที่ น่าสนใจมากครับ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ชึบ ต่อไปก็เป็นผีเสื้อ ไม่ใช่ดิ รู้สึกว่าเป็นมอสหรือเปล่า ไม่ใช่ผีเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นเบเอ่อ เป็น add-on เป็น add-on อีกตัวนึงครับ เป็น add-on ที่แบบว่าจะเพิ่ม biome นะครับ มันจะอยู่ใน biome ของมัน ใช่ แล้วก็ตัวต่อมาครับ อันนี้ก็เหมือนจะอยู่ใน เอ่อ ตัวตัวแรกมั้ง รู้สึกว่าจะเป็นตัวแรก ถ้าอยู่ในน้ำมันจะนี่หรือเปล่า จะเปิดใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่เปิดแฮะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอหาสถานที่เสกแป๊บนึง เพราะมันมืดละ โอเค โอเคครับ ตัวต่อไปเลยดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นแรดนะครับ ซึ่งมันก็ตีก็ไม่มีเสียง แต่ว่าถ้าเราไปตีมันอ่ะ มันจะตีเราด้วยนะครับ ใช่ เพราะว่ามันก็คือแรดนั่นเอง โอ้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตัวต่อไปก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นปลาฉลามที่ น่ากลัวหน่อยๆนะครับเนี่ย ผมไม่ไปยุ่งกับมันดีกว่า เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ชึบ โอ้ ปลาฉลามมันเคยนะครับ มัน มันดุกดิกดุกดิกดีนะครับเนี่ย ต่างกับตัวอื่นนะเนี่ย ที่มันจะนอนแอ้งแม้งอยู่อะตัวนี้รู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตสินะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ โอเค ซึ่งตัวต่อไปก็เริ่มด้วยตัว นี้เลยนะครับ มันคือตัว เอ่อ มันคล้ายๆกับอีโคน่าหรือเปล่า ใช่ไหมอีโคน่าหรือกิ้งก่าอะไรสักอย่างใช่ไหมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้องอุ๋งอุ๋ง โอเค น้องอุ๋งลงน้ำมาแล้ว อันนี้เอาเพื่อนไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ นี่มันปลาฉลามวาฬหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเป็นฉลามวาฬเนาะ คิดว่านั้น ลงน้ำไปซะไอ้บื้อ ตัวต่อไป อันนี้ก็จะเป็นกบที่อยู่ใน add-on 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 ที่มี biome ใช่ใช่ จำได้อยู่ ส่วนอันนี้ โอ้ โอ้ ผมเจอแถวบ้านผมแบบนี้ผมหนีนะเนี่ย ผึ้งตัวบักเอกเลย น่าจะเป็น add-on ที่อยู่ใน alex Mob นะครับ ว่าเมื่อกี้มันทำอะไรผมอะ โอเค ตัวบักเอกเลยยุงอะไรไม่รู้อะ โอ้ อันนี้ก็งูน่าจะอยู่ใน add-on alex Mob เหมือนเคยนะครับ โอ้ เหมือนยุงมันจะกัด เอ่อ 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 นัก นัก นักเดินทางแล้วนะครับ What the ทำเหี้ยอะไรนี่ โอ้ มันแดนนะครับ โอเค ซึ่ง add-on ที่มันมี biome เนี่ย มันจะเพิ่ม biome ที่แบบว่าจะทำให้แบบว่าเนี่ยป่าแบบจากที่มีต้นไม้เยอะๆจะทำให้แบบว่ามีพื้นที่โล่งๆในการสร้างบ้านสวยๆด้วยนะครับ ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ พูดมากไปก็ไม่ดี นี่ก็คือเต่าที่อยู่ใน add-on โอ้ เปิดมาก็จะกัดผมเลยนะเนี่ย ใจเย็นสิไอ้หนู ดูมันอ้าปากสิครับ ไปแล้ว ตัวต่อไปก็ โอ้ นี่ผมจำได้ครับ ตัวนี้คืออยู่ใน add-on alex Mob เหมือนกัน มันจะเป็นกุ้ง มังเกใช่ กุ้งมังเกไปอยู่ในน้ำซะ อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็น อ้อ เองนี่ไปอยู่กับไอซาเลทรายตัวแรกได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปอันนี้กว่านะครับ ชึบ ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้ ชึบ โอ้ เราเจอเหมือนเราจะเจอโอ้โห โอ้โห เสียงดังแป๊บ เสียงดังมาก ขออยู่ไกลๆ ตัวต่อไปอันนี้ก็คือ อะไรเนี่ย น่าจะเป็นงูที่อยู่ในทะเลทรายแน่เลยผมว่านะ เออ ผมว่าผมจำได้ว่าเสกมันไปแล้วนะ โอ้ ผมจำได้ว่าเสกมันไปแล้วนะ elephant เนี่ย มันมาอีกได้ไง อันตัวนี้ผมว่าจะต้องเป็นตัวไอ้ม่วงๆที่อยู่ใน mod alex Mob แล้วก็เป็นอยู่ในตัวที่แบบว่าอยู่ใน ดี เอ็น แน่เลยเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ นี่มัน Among Us <laughs> ปั๊ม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 ปะดะดำเฮ้ย แต่นั้นผมมีความคิดดีๆละ โอเค กว่าจะได้ เป็นไงครับ น่ารักเปล่า เออ <laughs> โอเค มันจะแหลกๆนิดนึงนะ ขออภัยด้วย อันนี้ก็คือจะเป็น add-on อีกตัวหนึ่งที่ผมลงก็คือเป็น add-on ที่สามารถอุ้มสัตว์ได้ ใช่ เอาให้ตายเถอะมันแหลกอีกแล้ว ตัวต่อไปดีกว่านะครับ ท่านผู้ช่วย ชึบ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ตัวนี้ผมไม่ยุ่ง ตัวนี้ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ดูว่ามันดูท่ามันจะเหล็กมากเลย อ้าว เนี่ยผมเดินมาเจอหมู่บ้านอีก อีกหลังนึงแล้วเนี่ย ตัวต่อไปก็จะเป็น อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ตุ่นปากเป็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อู้ ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ มันคือเสือ มันเป็นเสือเลยว่า มันเป็น มันดูเท่อะ มันแบบเสือสีขาวอะ มันดูเท่ ผมชอบมากเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ อ๋อ น้องอันนี้เหมือนอยู่ในออน อันไหนก็ไม่รู้ช่างแม่งมันละกัน ผมก็จำไม่ได้ละ โอ้ อันนี้ก็เป็นปลาวาฬเหมือนเคยนะ เอาลงไปในน้ำซะ ลงไปในน้ำสิ โอเค ไป ไปสิ โอเค โอเค ขอโชคดี ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหล็ก เดี๋ยวผมจะแปลเวทออนออก ทีหลัง หรืออาจจะ ลบแมปนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ มันเหล็ก มันเหล็กคือผมไม่สามารถควบคุมแบบว่าหน้าจอได้อะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวไหนเอ่ย เราเสกออกหมดหรือเปล่า หมดแล้วใช่ไหม โอเค เราน่าจะหมดแล้วนะครับ เราก็ไปดูแถวต่อไปกันเลย โอเค โอ้ โอ้ มันประชุมอะไรกันครับเนี่ย What the fuck ประชุมอะไรไม่รู้ครับ เสกตรงนี้เลยละกัน โอ้ โอ้ โอเค งั้นตัวต่อไปดีกว่าครับ เออ ไปไหนละ โอ้ หน้าตามันแปลกๆดีนะครับ ผมไม่ชอบเท่าไหร่ ตัวต่อไปดีกว่าครับ ชิป นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น ผีที่มีปิกแอ็กน้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไปดีกว่า ผมจะไปเสกที่อื่นดีกว่า เออ โอ้ มันไม่มีที่โล่งให้แล้วอ่ะ เอาไงดีนี่ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งหนึ่งแล้วกัน โอเค ถึงแล้วใช่ โอ้ ไม่นะ เอานี่ไง โอเค เสก โอเค มันไม่ใช่เต่าหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะเป็นตะภาพน้ำมากกว่านะ ตัวเล็กๆ ตัวต่อมาดีกว่าก็จะเป็น อ๋อ อันนี้น่า น่าจะเป็น เอ่อ อีก อีก อีกมอดหนึ่งครับ น่าจะเป็นอีก แอดออนนะครับ ใช่ อันนี้น่าจะอยู่ใน อันไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็นก นกยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ผมจะเรียกมันว่านกแก่แล้วกัน นกแก่ ใช่ โอ้น้อง คล้ายๆกับ เอ็กซ์ลอต เลยนะเนี่ย แต่มันน่าจะเป็นกิ้งก่าอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้อะ มีตาด้วย อ๋อ มันก็คือหุ่นซ้อมนี่เอง เฮ้อ what the เฮ้อ หุ่นแม่งเดินได้นะครับ โอ้โห โอเค แล้วตัวอันนี้ละ ผมจะเอาไข่ออกไปแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอันนี้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเต่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ โอ้ เดี๋ยวผมปรับให้เช้าแป๊บนึงนะ จะมืดละ มันน่าจะเป็นเต่าอีก อีก เอ่อ อีก อีกมอนนะครับ ใช่ มันก็มีหลายตัวมากเลย อืม เดี๋ยวนะ เรานี่ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้อีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอกเป็นญาติกับเต่าหรือเปล่าเนี่ย เจอเต่าเยอะมากเลยเนี่ย ตัวต่อมาก็จะเป็น อ่า นี่ไง ตัวนี้ไงที่มันจะอยู่ใน ดี เอ็น ผมได้พูดถึงเอาไว้ ซึ่งมันเป็นหนอนที่ผมไม่ชอบเลย ดูขยะแขยงมาก โอเค เราไปดูตัวต่อไป โอ้ อันนี้ก็คือ เอ่อ ช่างแม่งมันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น อ๋อ อันนี้ก็คือนักเดินทางนะครับ เราสามารถไปเทมของหรือสามารถแลกของกับเขาได้นะครับ ซึ่งของที่เขาขายก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรอยู่เลยนะครับ ของก็ไม่ได้ถูกอะไรมากเนี่ย ว่าแต่เพชรสามเพชรเอาไปแลกกับมรกตห้าเม็ดเพื่ออะไร เฮ้ย ผมว่าของเขาน่าจะดีจริงนะเนี่ย เอ็กซ์ลอตถังหนึ่งกับยี่สิบบล็อกเลยนะเนี่ย โอเค โชคดีเพื่อน ตัวต่อไปดีกว่าก็จะเป็น มันคือแมลงปอที่หน้าตาก็งันๆเลยแหละครับ โอ้ อะไรวะน่ะ โอเค ดูตัวต่อไปดีกว่า อย่าไปสนใจเลยเลย อันนี้ก็จะเป็น what the อ๋อ มันน่าจะเป็นแมลงปอยุคดึกดำบรรพ์อีกตัวนึงแล้วครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นปู ซึ่งปูนี้ก็เราสามารถแลกได้จากเอ่อนักผจญภัยเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวต่อไป อันนี้ก็จะเป็น ฮิปโปอีกแล้วครับ แต่น่าจะอยู่ในอีกอีก mod หนึ่งใช่ น่าจะอยู่อีก mod หนึ่ง ตัวต่อมาก็จะเป็น น้องปลาหมึก ซึ่งน่าจะอยู่อีก mod หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ mod alex Mob อย่างแน่นอน ซึ่งน้องมันจะมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถเลียนแบบเอ่อแบบบล็อกทรายได้ด้วย ถ้ามันอยู่บล็อกทรายนะถ้าเราเสกนี่ไงครับ มันจะเนียนกับบล็อกทรายนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเนียนตรงไหน ถ้าผมเจอผมก็ฆ่าอยู่ดีอะ เนี่ย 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 โอเค เราไปดูตัวต่อไป โอเค เราไปดู ตัวถัดไปกันดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค มา ชื่อ เราจะเริ่มเสกตั้งแต่ตัวนี้ โอ้ นี่มัน คิงคองหรือเปล่า ใช่ไหม อู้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  โอ้ผมเข้าใจภาษามันนะเมื่อกี้ มันพูดว่า เออขอกล้วยหน่อย กล้วยหน่อย ใช่ใช่ กล้วยเหลืองๆที่ผมให้ไปตอนช่วงคลิปแรกๆอ่ะ เอออันนี้คืออะไรอ่ะ หน้าตามันคุ้นๆนะนี่ ปลาช่อนยักษ์หรือเปล่า เราจะลงมาเสกในน้ำดูนะ โอ้ มันน่าจะเป็นปลาช่อนยักษ์ยุคดึกดำบรรพ์นั่นแหละครับ ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เออ ปลาฉลามอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขอไปที่อื่นแป๊บนึงแวะ ฉลามลงไปในน้ำชิป ตัวนี้คือ หอย ที่มีชีวิต โอ้ ตัวนี้น่ากลัวอยู่นะเนี่ย ตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ น่าจะเป็นเสือ ใช่ใช่ ก็เสือก็ไม่น่ามีอะไรหรอก เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็ อ๋อ อันนี้ผมรู้ ผมรู้ มันคือ มันคือปลาไม่ครับนะครับ ใช่ใช่ ไม่ใช่แล้ว มันน่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่าง อันนี้ก็จะเป็น แมว แมว น่าจะเป็นแมวป่า ใช่ มันน่าจะเป็นแมวป่า เดี๋ยวบอกว่าอยู่ตามป่าอะไรเนี่ย โอเค เราไปดูตัวต่อไปครับ อันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกกวางเรนเดียร์ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ มันน่าจะชื่อว่ากวางเรนเดียร์นั่นแหละครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปดีกว่า โอเคครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ เมื่อกี้เหมือนผมลืมแถวหนึ่งไปตัวนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ มันก็คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย มัน เขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้อะช่างแม่งมันแล้วกัน ตัวต่อไปดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นนกกระจอกแม่เทศนะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ แอดเอ่อเดี๋ยวไปดูตัวต่อไป ตัวต่อมาก็จะเป็นผีเสื้อที่อยู่ใน add-on ที่เอ่อมี biome แล้วก็คือเพิ่ม biome มานั่นเอง ตัวต่อมาก็จะเป็นอ๋อ เอ่อ ม้าอ๋อนี่ไงม้าน้ำม้าน้ำใช่ใช่ใช่ ซึ่งน้องก็จะอยู่ในน้ำเป็นเรื่องปกติแล้ว เราสามารถหาเจอได้ เอ่อแถวแถวปากการังนั่นเองครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น โอ้ ตัวใหญ่เลยนั่นเนี่ย โอ้โห มา ตัวใหญ่ๆอย่างนายต้องอยู่ในน้ำแบบลึกๆสักหน่อย ว่าแต่นั่นตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะนะ โอเค นายก็อยู่ในน้ำไม่ใช่เถอะนะ เราไปดูตัวเดี๋ยวไปกันดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว นี้ ลิง น่าจะเป็นลิงไอ้นั่นอะ ลิงที่อยู่ใน add-on ที่มันมีลิงตัวแรกอะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ไม่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นน้องแม่นใช่ไหม น้องแม่นน่ารักมากเลยเอาว่างๆผมจะมาอุ้มแล้วกัน โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นน้อง น้องอุ๋งอุ๋งอีกแล้วครับ ใช่ น่าจะเป็นแมวน้ำเหรอเขาเรียกแมวน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไป ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาว ยาวมากแน่เลย ยาวกว่าเอาชีวิตรอดที่ผมทำซะอีก น่าจะต้องโหลดนานเป็นแน่เลย โอเค เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปดีกว่าครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย อู้เป็นค้างคาวตัวกระจิ้วนิดเดียวเองครับ ตัวต่อไปกันดีกว่า อ๋อ นี่ไงปลาดุกที่ผมรอคอยโอ้แล้วดูตาน้องสิ ดูตาน้องดิ น้องแบบ ช่วยด้วย โอ้ ดูแบบช่วยด้วยมนุษย์ช่วยฉันด้วย <laughs> น้องน่าสงสารมากเลย เออ อีกแล้ว อ่ะน้องขออภัยเช่นเคยครับ เพราะว่ามันเหล็ก โอเค ขอปรับแป๊บนึงนะ มันจะมืดอีกแล้ว เที่ยงกลางวัน โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นเสือที่น่าจะอยู่ใน alex Mob ใช่ใช่ อันนี้น่าจะอยู่ใน alex Mob ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ โอ้ อันนี้มันน่าจะเป็นแค่เปลือกหอยธรรมดา ใช่ใช่ โอ้ นี่ไง อันนี้ถ้าถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวแบบนี้ก็คือเปลือกหอยธรรมดา แต่ว่าถ้ามีปูก็คือแบบว่าจะมีปูข้างใน ซึ่งมันก็จะตีกันเองด้วยนะครับ อ๋อเวลาเสกเราก็จะเจอตัวนี้นะ ไม่รู้ทำไมมันถึงตีกันเองนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น หมีนั่นเองครับ หมีนี่ก็คือจะเกิดธรรมชาติเกิดในป่าเลยนะครับ ใช่ มันจะเกิดแบบว่าในป่าที่มันจะมีเอ่อพวกน้ำผึ้งอะไรด้วย ตัวต่อมาก็จะเป็น อันนี้อะไรเนี่ย ปลาใช่ไหม กระโดดดึงๆเลย ปลาไม่ตัวเล็กๆไม่น่าสนใจเท่าไหร่ อ๋อ นี่ไงน้องที่ผมรอคอยมาตั้งนาน น้องน้องเอ่อน้องเขาเรียกน้องเล็กคูนผมชอบมากเลยตอนนี้มันอยู่ในคอมอ่ะ มันจะมีแอนิเมชันที่แบบว่า จับจับอะไรนะ จับแอปเปิลมาล้างด้วย น้องมันน่ารักมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ปล่อยน้องไว้ตรงนี้ ใช่ ซึ่งแถวใหม่เราก็มาละ ตัวต่อไปก็คือจะหมดแล้วนะครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์อีกตัวนึงครับ อันนี้ก็คือแบบว่าจะหมดแถวแล้วนะ ก็คือจะหมดแล้ว ก็คือจะมีอาวุธทีนี้ โอ้อันนี้ก็น่าจะอยู่ใน ดี เอ็น เสียงดังมากนะ ผมขอไม่เข้าไปใกล้นะ เวลาที่มันเสียงดังอะผมก็ก็คือผมจะพูดแล้วมันจะไม่ได้ยินอ่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นปลาตีนที่แบบว่าผมเจอตอนเมื่อกี้แน่เลย เนี่ยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เฮ้ยทำไมน้องน้องหอยทากมันน่ารักจังเลยวะเนี่ย มันก็คือหอยทากนั่นเองนะ โอเค ตัวต่อไป โอ้ ผมไม่อยู่ตัวนี้ผมกลัว งูมันน่ากลัว ถ้าถามว่าตัวที่อเล็กม็อบตัวไหนน่ากลัวกว่าทั้งสองครับ ใช่ งั้นอุ้มไม่ได้ก็อุ้มงูแล้วกัน โอเค <laughs> ผมอุ้มงูมาแล้วครับ สัตว์ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของอย่างอื่นกันเลยดีกว่านะครับ ชึบชึบ stop โอเคครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของด้านของแบบว่าตกแต่งนั่นเองครับ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหมวกที่ผมเคยเอามาใส่ มันไม่มีไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร ต้องลองไปดาวน์โหลดดูกันเองนะครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อและ นี่รองเท้าแล้วก็จะมีดาบแล้วก็ที่ขุดใช่ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็จะมีพวกอาหารให้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น item drop สำหรับพวกเอ่อสัตว์ที่ตายนะครับ ก็คือแบบว่าถ้าเราฆ่าสัตว์เราอาจจะได้ item drop พวกนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ ยังไม่หมดนะครับ ยังจะมีของที่แบบว่า พวกพวกสัตว์ที่ว่าอยู่ในทะเลเนี่ย ถ้าเรามีถังน้ำเนี่ย แล้วเราก็ไปตักพวกมันมาได้มันเลยนะครับ เราก็สามารถตักมันได้ ใช่ แล้วก็มาใส่ถังเหมือนกับแบบว่าเอ็กซ์ลอตพวกปลาอะไรเนี่ยนะครับ และยังมีเอ่อต้นไม้ที่เพิ่มมาใหม่ ซึ่งจะเป็นต้นไม้ที่แบบว่าเพิ่มมาจาก biome นะครับ biome เดี๋ยวนะ เอ่อ โบยมิวอยู่ไหนโบยมิว โบยมิวอยู่นี่ ก็จะแบบว่าเพิ่มเนี่ยของพวกนี้มาด้วย ก็จะมีแบบดอกไม้ใหม่อะไรพวกนี้ใหม่ด้วย แล้วมันจะลองปลูกเจ้านี่ดู เออมันน่าจะเป็นต้นซากุระนั่นแหละแต่ว่ามันจะอยู่ในแบบแบบอีกแบบหนึ่งซึ่ง add-on นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ใช่ add-on นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็คือจะหมดแล้ว ก็คือยังมันก็ยังมีบางส่วนที่ผมยังไม่ได้รีวิว ก็คือจะเป็นพวกแบบ biome อะไรจะมีแบบ biome เพิ่มมาอยู่เยอะแยะซึ่งผมก็หา biome ไม่เจอนะครับ ซึ่งก็สามารถลองไปเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็หาดูกันได้นะครับ ใช่ มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ มันไม่มีอะไรเยอะ เออเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ add-on เอาไว้ทีหลังนะครับ ชิป เดี๋ยวนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าผมจะเอา add-on อะไรมาฝากก็รอติดตามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดติดตามอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ อ้อและอีกอย่างนะครับ add-on ที่สามารถอุ้มสัตว์ในที่ผมใช้เนี่ยสามารถเอาไปอุ้มสัตว์ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด ขอย้ำอีกทีว่าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในที่ผมลองไปเนี่ย ซึ่งก็อย่าไปอุ้มงูหรือพวกจระเข้หรือเสือแล้วกันนะครับ แต่มันจะกัดเอา ถ้าเป็นช้างก็อาจจะอุ้มไปไปเลี้ยงก็ได้นะครับงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊งว่า